สวัสดีครับ น้องๆที่อยู่ในคลาสเรียนนะครับ แล้วก็ น้องๆที่กำลัง รับชมวิดีโอการสอน ในครั้งนี้นะครับ ขอแนะนำตัวนิดนึง นะครับ สำหรับพี่ก็ชื่อว่ายงนะครับสำหรับน้องๆที่ อยู่ในคลาสเรียนวันนี้เนี่ยนะครับถ้ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับการบรรยายในครั้งนี้ก็สามารถที่จะถามกันได้เหมือนเดิมนะครับหลังไมค์ โอเคนะส่วนน้องๆที่รับชมอยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับที่ซื้อ วิดีโอการสอนครั้งนี้ไปฟังเนี่ยนะครับก็ถ้ามีข้อสงสัยนะ ก็เขียนเมลมาถามกันได้นะครับที่ yong.sompong@gmail.com นะ สำหรับวันนี้เนี่ยนะครับเราจะบรรยาย เนื้อหาในระดับชั้นม.2 นะครับเรื่องทฤษฎีบทพีทาโกรัสครับ เอาละครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เริ่มเลย นะครับเราเริ่มกันเลยพวกเราพร้อมไหมพร้อมนะ อ่ะมาครับ สำหรับในหัวข้อนี้นะครับทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนี่ย เขาจะกล่าวถึงสามเหลี่ยมมุมฉากครับ กล่าวถึงสามเหลี่ยมมุมฉากยังไง สมมุตินะครับว่า พี่มีสามเหลี่ยมมุมฉากอยู่รูปหนึ่ง เป็นรูปอย่างนี้ปึ๊บมุมฉาก กำหนดชื่อให้เขาหน่อยครับ A B C สมมุตินะครับมีสามเหลี่ยมมุมฉากอยู่รูปหนึ่งเป็นอย่างนี้ พีทาโกรัสบอกว่าครับ สำหรับสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆเนี่ยนะครับ กำลังสองของความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากในที่นี้คือเจ้า AB เนี่ยนะครับ กำลังสองของมัน จะเท่ากับ ผลบวกของครับกำลังสอง ของด้านประกอบมุมฉากก็คือ AC กำลังสองกับ BC กำลังสองมาบวกกัน เป็นไงครับฟังแล้วมันงงๆไหม งงๆใช่ไหมครับ เอาง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับเวลาไปเจอสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ย นึกถึงพีทาโกรัสปั๊บ หาด้านตรงข้ามมุมฉากให้เจอก่อน เนี่ยในที่นี้อยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็เอาไปขึ้นครับสมการคือ AB ยกกำลังสองเห็นไหมฮะด้านตรงข้ามมุมฉากก่อน ก็เท่ากับครับ ด้านประกอบมุมฉากก็คือได้แก่ใครครับ AC ครับเอากำลังสองใส่เขาเปิบบวก BC ไหมครับพวกนี้เป็นด้านประกอบมุมฉากก็เอากำลังสองไปใส่ นี่แหละครับพีทาโกรัส มีเท่านี้ครับ ใน บทนี้ เรียนกันเท่านี้แหละจริงๆดูเหมือนง่ายนะ อ่ะเพื่อให้เกิดความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้สูตรเนี่ยนะครับไปคำนวณเนี่ยพี่ขอยกตัวอย่าง ตัวอย่างที่ 1 เลย เอามาดูกันครับว่ามัน เป็นยังไง สมมุติพี่มีสามเหลี่ยมมุมฉากรูปหนึ่งนี่เอาเหมือนกันเลยเพิ่ม เอา A B C ปั๊บ สมมุติว่าโจทย์บอก เฮ้ย3 4เอาหาหน่อย x ตอบเท่าไหร่ ทำยังไงดี เจอโจทย์อย่างนี้ เห็นเป็นมุมฉากปั๊บคิดถึงพีทาโกรัสครับหาด้านตรงข้ามมุมฉากคือ AB ครับขึ้นสมการ AB ยกกำลังสอง เท่ากับ AC ยกกำลังสองบวกกับ BC ยกกำลังเท่าไหร่ครับ2เห็นไหมครับขึ้นสมการ จากนั้นก็แค่เอามาแทนค่าครับ AB ยาว x หน่วยก็ x ยกกำลังสองเอา AC ยาวอะไรครับยาว3หน่วย3กำลังสองเอาบวก BC ยาวอะไรครับ4หน่วย4ยกกำลังสองคำนวณตามปกติครับ3กำลังสองเป็น9 4กำลังสองเป็น16คำนวณบวกกันปุ๊บได้25แต่อย่าลืมว่าค่านี้เป็นค่าของ x ยกกำลังอะไรครับ2แต่โจทย์ต้องการให้เราหาค่า x ทำยังไงครับอยากได้ค่า x ค่าเดียว ต้องเอาไปถอดรูท25 ออกมา ซึ่งผลลัพธ์ของการถอดรูทก็คือตอบอะไรครับ5นี่ครับเสร็จแล้ว นี่ครับข้อนี้ตอบ5เร็วเกินไปไหม ถ้าเร็วเกินไปนะครับที่บ้านก็ stop วิดีโอ replay ฟังใหม่ โอเคนะที่ห้องนี้ หลังชั่วโมง โอเคนะหลังใหม่เหมือนเดิม ผ่านนะครับตัวอย่างที่1นะ ปึ๊บรวดเร็วครับรวดเร็ว พี่ต่อเลยนะครับไปตัวอย่างที่2กัน มาดูตัวอย่างที่2กันครับ <coughs> โทษทีนะครับ สมมติตัวอย่างที่2ปึ๊บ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 เดี๋ยวนะครับตัวอย่างที่2เนี่ยสมมติว่าพี่มี รูปอย่างเงี้ย ฟาบ เอาเหมือนเดิมเลยปึ๊บ เอา A ไปตรงนี้มั่ง เอา B ขึ้นไปหน่อย C เอาโจทย์แบบไหนดีเอานี้5 12แล้วก็ x ครับ สมมติเป็นนี้นะครับ5 12แล้วก็ x ยังไงดียังไงดีครับ แทนค่ากันละครับ ก็ <coughs> ด้านตรงข้ามมุมฉากครับ คือ BC ครับ BC ยกกำลังสองเท่ากับครับ AC กำลังสองบวกกับอะไรเอ่ย AB ยกกำลังสองแทนค่าตามปกติ BC เป็น x x ยกกำลังสองเท่ากับ5ยกกำลังสองบวกกับครับ12ยกกำลังสอง คำนวณครับ เป็น25บวกกับ 14โอเคไหม รวมแล้วอะไรเอ่ย169อย่าลืมว่าเป็นค่าของ x กำลังสอง เราต้องการหาค่านะครับ x เดียวก็ต้องไปถอดรูทเท่าไหร่ครับ169ตอบ13ถูกต้องเยี่ยมมากโอเคนะครับสำหรับใครที่จำพวกกำลังสองได้แม่นยำเนี่ยก็ทำโจทย์อย่างเงี้ยได้สบายๆแหละ โอเคนะ ทันไหมครับ คราวนี้เราจะเห็นนะครับว่า2ตัวอย่างเนี้ยที่พี่พาเราทำเนี่ย วุ่นวายไหมดูมันค่อนข้างจะลำบากไหม เหนื่อยเหมือนกันนะ จริงไหมครับคำถามน่าสนใจครับว่ามันมีวิธีที่ง่ายกว่านี้ไหม คำตอบนะฮะมีโอ้โหเป็นไงครับโอ้โหตาลุกวาว มีนะฮะมีวิธีที่ง่ายกว่านี้ด้วย แต่พวกเราก็ต้องฝึกทำวิธีอย่างเงี้ย ให้เป็นด้วยนะครับเพราะว่าในบางโจทย์เนี่ยมันก็ต้องทำวิธีอย่างนี้แหละ นะครับในบางโจทย์เนี่ยก็ใช้วิธีอีกวิธีหนึ่งก็อาจจะง่ายกว่า ซึ่งวิธีนั้นเนี่ย ก็คือการจดจำด้านของสามเหลี่ยมมุมฉากครับ ที่เราใช้กันบ่อยๆ หรือออกสอบบ่อยๆนั่นเองครับ นะ เราจะเห็นว่าพี่แจกชีตให้เราละตอนต้นชั่วโมงนะครับสำหรับน้องอยู่ทางบ้านนะครับก็จะได้ชีตเหมือนกันหน้าตาก็จะเป็นอย่างเงี้ยฟาบนี่เปิดมาเป็นไงครับ เห็นไหมพี่เขียนไว้ว่าด้านของสามเหลี่ยมมุมฉากที่ควรจดจำเนี่ยออกบ่อย นี่ครับมีดังต่อไปนี้นะครับ3 4 5 5 12 13พวกนี้ต้องจดจำไม่ได้นะฮะ7 24 25ออกสอบบ่อยนะครับ8 15 17ท่องบ่อยๆ9 40 41 11 60 61โอเคไหม โอเคนะที่เหลือเราไปท่องดูนะครับ เอ้าเราลองมาดูครับว่าประโยชน์ของมันคือยังไงถ้าเราจำได้ เราลองกลับไปดูตัวอย่างที่1กันก่อน ที่เราทำกันเมื่อกี้เนี่ยครับถ้าสมมุติว่าเราสามารถจดจำตรงนี้ได้บางข้อเนี่ย สามารถที่จะ เป็นไงครับ ตอบเลย โดยไม่ต้องทดเลยก็ได้ อ้าวย้อนกลับไปดูตัวอย่างที่1กัน ที่เราทำกันเมื่อกี้นี้นะครับจะเห็นว่าเห็นไหมครับว่า สมมุติ เราไม่รู้ตรงนี้เนี่ยปิดเลยนะเนี่ยไม่รู้ เห็นไหม มองปั๊บเองครับ3 4ต่อเท่าไหร่ครับ3 4ต้องเป็น5จากตารางเห็นไหม เปิดปั๊บเท่ากัน5เห็นไหม สมมุตินะครับว่ายังไม่ทำเลย จำค่าได้3 4ตอบ x เป็น5เห็นไหมโอ้โหชีวิตง่ายขึ้น ดูใหม่ ตัวอย่างที่2เมื่อกี้นี้ปึ๊บ ดูครับ5 12จำได้เท่าไหร่ครับ5 12ต้องเป็น13เห็นไหม เป๊ะ ง่ายขึ้นไหมชีวิตนี่โอ้โหอะไรจะง่ายขนาดนั้นนะครับ แหมออกสอบอย่างนี้เนี่ย มีนะครับใช่ว่าไม่มี ออกสอบอย่างนี้มาต้องไงครับ